แม่น้อยค่ะ แตงหอมบวบหอม
แล้วก็มีหอมมีปลา
มีพริกสด
ปลา พริกสด
ปลูกเองขายเองค่ะ
ปลูกเองขายเองปลานี่ไปจับแถวไหนคะเนี่ย
บ้านท่ามุงจ้า
คือดวงใจ
ดวงใจค่ายยังไงค่ะ
ใช่ทุกอย่างที่ถ้าเป็นผัก
อ๋อผักแล้วแต่หน้า
ขายทุกอย่างที่เป็นผัก
ชื่อศักดิ์ครับ ขายเนี่ยครับขายปิ้งครับ
หมูปิ้งปิ้งเหนียว
ครับผม
ใจโต้
ใหญ่โต๊ะค่ายไข่ปิ้ง
ไข่ไข่ปิ้งไข่เค้กจ้ะ
จ้า
ด้วย สีหนู
ซื้อนู่ค่ายยังไงค่ะ
ไข่ผักบุ้งผักทั่วไป
ตามฤดูกาล
คือวิ
ยายวีอาไข่
ยายวีขายข้าวโพด
ค่ะข้าวโพดต้ม
หวานข้าวโพดส้ม
ข้าวโพดปลูกเอง
ใช่ ก็หักสวน
อืมบักม่วงพร้อมค่ะ
ชื่อล้อมจ้ะ
จ้า อันนี้ค่าย
ผัก ไอ้ถั่วฝักยาว แตงหอมแต่มันหมดแล้วแตง
โอ้ค่ายดีแต่งห้อง
ล้อมบุรวันมัน
ขายอะไรมั่งคะ
ไข่ มีแซนด์วิชแล้วก็สลัดโร
อ๋อ
แคบหมู
แล้วก็ต้มผักเฮาแล้วก็มีอันบัวหัวปีแกงแกง
อ๋ออัวหัวปีก็มี
มีค่ะ
แล้วอันนี้มกยังนะ
อันนี้เป็นมกหน่อไม้กระทุกธรรมดาจ้า
อ๋อ เอาโบแนะนำซื้อได้บ่
ซื้อก็คือว่าไปไหนไปไหนจ้ะ
อ๋อไปไหน
วิไล
วิไลเอ่อไข่มะม่วงสวนเจ้าของเตะอ๋อ ถ้าบ่แม่นน้ำมะม่วงไข่ยังอ่ะ
ใช่งั้นต้องเรามาก่อนเดี๋ยวเราพี่ ไทย
ชื่อพายขาย ผักสารพัดอย่างเนาะ
อย่าง
อ่า
ของแห้งของสด
ถ่ายรูปลง YouTube เด้อเด้อค่ะ ลง YouTube ช่องครูวันเพ็ญทับขันต์อะแนะนำซื้อได้ <laughs> ซื้อยัง
ยายเอ๋ข้าวมะนาว
ค่ะ
ตลาดร่วมใจนาอ้อ
นาอ้ออ่าอีกคนนึงเดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะไปห้า อันนี้ค่ายผักเนาะ
ไข่ขนุนจ้ะ
อ๋อค่าย
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาทอ่าค่ายบักมีสุก ยางทานก็ได้กินละ ยายบุญโฮมค่าย
ปลาแดดเดียวค่ะ
ปลาแดดเดียว หมูแดดเดียว ร้านประจำเลยเนี่ยอร่อยมากเลยอืมอืมอ๋อ ขนมจีบ
ค่ายมะละกอค่ะ
อ่า
ตลาดร่วมใจตลาดแรงบ้านนาอ้อ
ค่ะ
ชื่อแม่ค้าชื่อนางปินค่ะ
นางปิ้น
ค่ะ ดาวซ่าค่ะ
อืม
ขายหมูที่นาอ้อจ้า
ก็
ตลาดนาอ้อใช่มาอุดหนุนบ้างนะคะ
ค่ะ
หมูสดๆค่ะ
หมูสดสด
ปิ้งย่าง มันสันในสันนอกมีทุกอย่างนะคะ